ก็โอดีชาว FF ทุกคนนะวันนี้ผมช่องทีเกมเหมือนเดิม ก็คลิปนี้ก็น่าจะเห็นที่ปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปแล้วใช่ป่ะว่าผมจะมาทำอะไร ตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะมาทำคอนเทนต์เว้ยคอนเทนต์แบบว่า เล่น Max 7 11 ไม่มี 11 เนี่ย Max 7 เนี่ยปืนกระบอกเนี่ย ก็คือจะมาเล่น2กระบอกเว้ย แต่แบบว่าผมมาเล่นประมาณแบบว่าเล่น Max 7 2กระบอกแบบแล้วก็สุ่ม แบกแรงประมาณเนี้ย สุ่มแบกแรง แต่ว่าผมเจออะไรที่โคตรพีคเว้ย มันจะเป็นไงคุณผู้ชมลองดูตามคลิปไปเดี๋ยวก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วนี่ก็คนดูหลังจากที่ผมฟาร์มจากโรงสีเสร็จใช่ไหม ผมก็ได้ฟาร์มไล่มาจากตรงเนี้ยสะพานอะไรไม่รู้อะลืมแล้วเหมือนกันลืมชื่อเล่นทุกวันแต่ก็ไม่เคยจำก็มาเจอลัมโบกินี่ตรงนี้ตรง พื้นที่เพาะปลูกใช่ปะ แล้วทีนี้ผมก็จะขับรถไปที่ บิมาซากิผมคิดว่าผมแค่จะมาซื้อเกาะเฉยๆซื้อเกาะแล้วก็ ไป แต่หลังจากที่ผมซื้อเกาะเสร็จใช่ไหมที่ผมกำลังจะออกจากบิมาซากิก็ได้มีวัยรุ่นฟันน้ำนมก็สะกิดผมมาแล้วก็แดบหนี แล้วผมก็ไม่ยอมนี่ฮะจังหวะนี้ผมก็สวนด้วยแม็กซ์เซเว่นนั่นแหละครับเข้าหัวดาวเรียบร้อยอุ้ยอย่างที่ผมเห็นนะแม็กซ์เซเว่นอ่ะคือมันรัวแล้วก็แรงมากๆเลยนะเว้ยคือมันแรงจริงๆอ่ะแพทเนี้ยน่าเล่นถ้ายิ่งแบบคนไม่มีเกาะนะผมบอกตรงๆเลยนะแบบแป๊บเดียวก็ตายอ่ะแต่ถ้าแบบเจอ แบบพวกเกาะซี ประมาณเนี้ยมันจะตายยากมากๆแต่ก็ถ้ามือเราไวพอก็ ถ้ามือเราไวเหมือนตอนที่เราเหล่าตอร์ปิโดก็ผมว่าก็น่าจะไหวอยู่เหมือนกันนะ ก็ชมคลิปกันต่อไป ก็หลังจากที่ผมขับรถมาจากเขตบิมาสกิใช่ไหมผมก็ได้มาเก็บตู้ตรงนี้เว้ย ก็ตู้ที่มันต้องรอเวลาอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ชื่อแล้วก็ทีเนี้ยมันก็ได้มี นักเลงที่ไหนไม่รู้ได้มาสะกิดผมเห็นว่า แล้วก็มันก็มีตัวโดดใหม่จากที่ไหนไม่รู้ลอยมาผมก็ซัดมาให้หนึ่งดอกนั่นแหละเห็นปะถ้าแบบคนไม่มีเกราะผมบอกแล้วตายง่ายมากเลย แล้วทีนี้ผมก็รอตัวนี้มันดันมานะตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะรอมันดันมาแล้วก็ผมจะรอเก็บกอสี่ก่อนถ้าผมได้กอสี่เมื่อไหร่ผมจะดันมันแน่นอนนะเพราะผมมีรถลัมโบใช่ไหมแล้วทีนี้ผมได้กอสี่เสร็จผมก็ตามสุดครับ กินเห็ดฟ้าเพื่อวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เลือดจะได้เพิ่มชนมันเสร็จปุ๊บมันตายแล้วมีตัวผู้หญิง ผมก็ยิงมันแต่ว่ามันไกลกันแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งให้ไวมากแต่ว่ามันตั้งหนีผมนะผมก็ได้กดบล็อกไปทีนึง ตามสุดครับยิงไม่โดน แล้วก็ช็อตนี้ก็เห็นว่าผมก็มี2กระบอกไงผมก็เลยสลับยิง ก็นั่นแหละตุยครับผู้หญิงก็ ตึง ก็ไม่ค่อยตึงมากแล้วนะแต่ก็ ฝีมือก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกที่หนึ่ง let's go หลังจากที่ผมไฟจากตรงนั้นเสร็จก็ผมก็เห็นว่าเพื่อนผมอ่ะตายเว้ยผมก็รีบไปชุบเพื่อนเลยนะรีบมาชุบเพื่อนมากๆเพื่อแบบว่า จะได้แบบว่าเล่นกันครบทีมนะผมไม่อยากให้เพื่อนรอไงไม่งั้นอ่ะแบบว่าเพื่อนรอแล้วก็แบบไม่ได้เล่นเนี่ยถ้าเราตายเนี่ยเพื่อนก็ แบบว่าอาจจะหัวร้อนบ้างแล้วมันแต่ตรงนี้ผมเจอศัตรูแล้วทีเนี้ยผมก็คิดว่าจะแดบยิงมันนะแต่ตัวนี้มันหลอกผมอ่ะ แล้วก็ผมก็จังหวะนี้ในความที่มันวิ่งขึ้นข้างบนไปแล้วผมก็คิดว่าชุบเพื่อนดีกว่าหลังจากที่ผมชุบเพื่อนเสร็จใช่ไหม ช็อตนี้ผมคิดว่าผมจะปาระเบิดเสร็จแล้วก็ให้มันกระโดดลงมาหรือว่าให้แบบมันเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าผมปาระเบิดไปแล้วมันก็จะกระโดดลงมานั่นแหละครับเอาสองยาวให้เป็นสองยาวสามด้วยนะยัดผม ตายครับชุดเดียวแค่นั้นแหละ แล้วนี่เลยเหตุการณ์ต่อไปที่ผมจะบอกก็คือเหตุการณ์นี้เลย ก็ผู้หญิงคนนี้ไม่เกี่ยวนะเราดูก่อนแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่าเล่นใช้ได้อยู่นะกล้าสู้มากไปแลกกับตัวนี้แต่ก็ตาม step ครับก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันก็น่าจะมา1-4นะดูทรงแล้ว แล้วก็เหลือนี่เลยพี่สลอดทิศนา5555ตลก ก็เนี่ยเห็นไหมคนดูจังหวะนี้ผมบอกให้แบบว่าที่จริงอ่ะตู้มันอยู่ตรงขวามือข้างล่างใช่ปะเหรียญมันก็มี2,800ถ้ามันชุบ600มันก็ชุบได้หมดทั้ง3อ่ะแต่มันไม่ชุบเว้ย ผมก็อาจจะมีหัวร้อนนิดหน่อยก็เลยเปิดไมค์ไปบอกเขาว่า มึงไม่ชุบหาผู้ปกครองมึงผมก็ ด่ามันไปนิดหน่อยนะก็ด่าพ่ออยู่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มันก็ยืนเออทื่อๆอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่ไปชุบสักทีเนี่ยผมก็เปิดไมค์อีกทีนึงแล้วก็บอกว่า มึงไม่ชุบหาตอร์ปิโดมึงว่าด่ามันอีกนี่อีกชุดหนึ่งอ่ะด่าไปกี่ชุดไม่รู้เหมือนกันนะผมด่าไปเยอะมากอะตอนนั้นอ่ะ ก็จังหวะนี้ดูนะคนดูมันจะไปบวกเขาอ่ะแล้วดูปืนมันดิ มันแปลกมากๆเลยนะเว้ยบางทีอ่ะ รู้นะว่าเล่นไม่เป็นอ่ะแต่การชุบเพื่อนอ่ะมันคือ basic มากๆนะเว้ยที่เราต้องรู้อ่ะแต่ดูลูกพี่ผม เล็งเล็งก็เท่เลยเห็นป่ะตาม step ครับตาย ก็แล้วในคลิปนี้ก็มีเหตุการณ์ประมาณนี้นะเว้ยคนดูกะจะมาทำคลิปแบบ Mag 7 2กระบอกแล้วก็สุ่มแบกแรงแต่ว่าเจออะไรที่แบบโอ้โหแย่มากตอนแรกผมคิดว่าคลิปนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะแบบว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมไปเล่นตาใหม่แล้วก็อัดคลิปใหม่ก็ได้แต่ผมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้พอดีเลยผมก็เลยอัดคลิปแล้วก็ ทำเป็นคอนเทนต์พอดีเลยก็ไม่อยากให้ทุกคนนะมาเจอเหตุการณ์เหมือนผมนะที่เจอสังคมเกมแบบนี้คือมันแย่มากๆนะเว้ยคนดู ก็ผมก็อยากฝากหลายๆคนนะที่เล่นเกมแล้วก็ ชอบทำตัวแบบนี้อย่าไปหาทำนะ ถ้าเราเลือกที่จะสุ่มตีมาแล้วแบบว่าถ้าเราเจอเพื่อนดาวเราก็ควรชุบนะหรือว่าเพื่อนตายเราควรชุบนะไม่ใช่แบบ เราปล่อยแอกไว้เงี้ยหรือว่าเรามากับเพื่อนเราเราชุบแต่เพื่อนเราแต่ว่าเราไม่ชุบคนที่สุ่มมาเงี้ยอย่าไปหาทำนะเพราะว่ามันทำให้สังคมเกมคือเสื่อมมากๆตามที่ผมบอกอ่ะก็ฝากไว้ให้เซฟนะครับวัยรุ่น FF บ๊ายบาย